ขอแสดงความเสียใจกับ น้องทหารนะครับน้องทหารที่ประจำอยู่แนวชายแดน ที่ปราสาทตาควายนะครับที่คุณแม่ของน้องเนี่ยเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ไปถูกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ใช้มีดเสียชีวิต โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ ไปกินเหล้าเมายา แล้วไปนอนกับผู้ชาย ป้าที่เป็นแม่ค้าแม่ของทหารเขาก็เตือน นะครับว่ามึงเมาแล้วมึงไปนอนที่ห้องลูกชายกูก่อนก็ได้ลูกกูไปชายแดน มันก็ไม่เอาครับยังแลกกินอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อ่อยเหยื่อผู้ชายจนกระทั่ง ได้เสียกับผู้ชาย แล้วมาโกรธ แล้วมาโกรธหาว่าป้าเนี่ย ไม่ห้ามมัน เขาห้ามแล้วเขาเตือนแล้วเขาบอกแล้วว่าให้ไปนอนพักก่อน มึงไม่ใช่ลูกเขานี่ หอยก็หอยมึง มึงไปได้เสียกับเขาแทนที่มึงจะโกรธไอ้ผู้ชายคนนั้นมึงจะไปทำร้ายผู้ชายคนนั้น มึงกลับมา ก่อเหตุ ป้าเขา และดู ไม่ได้มีความสำนึกเลย คุณลองดูภาพของไอ้ฆาตกรผู้หญิงคนนี้คนที่ลักษณะโครงสร้างใบหน้าแบบนี้จะมีนิสัยเหมือนเหมือนกัน นะครับ ถ้าพวกเรียน จิตวิทยามาเนี่ยเขาจะดูว่าคนรูปร่างอย่างนี้ทรงหัวอย่างนี้นะครับจะเป็น นิสัยฆาตกร นะครับถ้าทรงรูปร่างอย่างนี้นิสัยบุคลิกจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น ท่านลองไปดูรูปสิครับลองดูรูปนะครับแล้วท่านก็ไปเปรียบเทียบกับคนที่ท่านรู้จัก นะครับ มันจะนิสัยแบบนี้นะครับ แล้ว ไม่ได้มีความสำนึกเลย ไม่ได้มีความสำนึกเลยรับสารภาพนะครับก็ยังไม่บอกนะครับว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยไปทิ้งตรงไหน ไม่ได้รับสารภาพ แต่ภาพวงจรปิด กับพยานพฤติเหตุมันเขาไม่หลุดคุกนะครับ ก็ให้มันโดนประหารชีวิตไปนะครับแล้วก็เวรกรรมกับไอ้น้องทหารคนนี้อีกก็ต้องรอ ยายคนนี้ออกจากคุกมานะครับ
รสามหนึ่งรอค่ายเอราวัณลพบุรี เป็นลูกชายของคุณป้ามีนา